ดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับผมจ่าเบียร์จากร้าน อีมาร์ท ขายเครื่องเสียงที่เซียร์รังสิตนะครับผม ผมวันนี้เราก็จะมีลำโพงดีๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นทรงแบบปาร์ตี้นะครับผมอ่าตอนนี้ช่วงนี้นะครับกำลังฮิตกันเลยนะฮะเป็นลำโพงแบบทรงปาร์ตี้นะครับมีหลายยี่ห้อเหลือเกินนะครับผม ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกซื้อนะครับว่ารุ่นไหน ที่ลูกค้าชอบนะครับผมแต่รุ่นนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นยี่ห้อของ Gxl นะครับ รุ่น หกห้าหนึ่งศูนย์ พี นะครับผมนะฮะทรงแบบนี้เลยนะครับทรงอย่างแบดเลยครับผมนี่แซดอย่างบอยนะครับตัวนี้จะเป็นทรงลำโพง ดอกแปดนิ้วครับเบิ้ลสองดอกเลยทีเดียวนะครับผม นะฮะใช้กำลังหกสิบวัตต์นะครับหกสิบวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับจะมีเสียงแหลมอยู่ตรงข้างบนนะครับผมแล้วก็ตรงแผง control นะครับก็จะมีตัวปรับแบบดิจิตอลปรับกันแบบเยอะแยะไปหมดนะครับละลานตาเหลือเกินนะครับจริงๆแล้วปรับไม่ได้ยากนะครับถ้าปรับบ่อยๆก็คุ้นชินกันไปเองนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้นะฮะก็จะมีล้อลากนะครับผม นะฮะล้อลากอยู่สองล้อนะครับตัวนี้ไม่ได้ยกนะฮะเราสามารถลากไปไหนมาไหนได้อย่างง่ายสบายๆนะครับ ส่วน ในการลากนะฮะจะมี ที่จับลากนะครับก็กดปุ่มข้างล่างนะครับแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็เอียงแล้วก็ลากได้เลยนะครับผมส่วนวิธีการปรับนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเรามาดูลักษณะรูปร่างภายนอกของลำโพงรุ่นนี้กันก่อนดีกว่านะฮะตัวนี้ส่วนสูงนะฮะอยู่ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับผมน้ำหนักก็อยู่ประมาณแปดกิโลกรัมนะครับอ่าก็ ถือว่าเราสามารถยกไปไหนมาไหนได้นะครับผมนะฮะไม่ได้หนักมากจนเกินไปนะครับแล้วก็มีท่อระบาย ลมอยู่ข้างหลังนะครับอ่าทำให้เสียงเบสนั้นออกมาดีนะครับผมนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะยกนะครับก็จะมีที่สำหรับยกอยู่ด้านหลังนะครับผม อ่า นี่ฮะดอกแปดนิ้วนะครับไฟมีไฟ อ่า สีสันสดใสนะครับผม ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนแสงไฟได้นะครับผมมีหลายรูปแบบนะฮะหลายสไตล์นะครับเนี่ยฮะยกตัวอย่าง ครับผมจะกดไล่ไปนะครับ อ่ามีไฟหลายแบบเลยทีเดียวนะครับถ้าใครไม่อยากได้ไฟก็สามารถปิดไฟได้ด้วยนะครับก็กดตรงปุ่มนี้นะครับไลท์ แล้วก็วนไปเรื่อยๆนะฮะอ่ามันสามารถปิดไฟได้นะครับผมอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายลักษณะปุ่ม control ของรุ่นนี้กันนะครับตัวนี้นะฮะก็จะบอกก่อนนะครับมีช่องเสียบไมค์อยู่สองช่องนะครับสามารถเสียบไมค์เพิ่มได้สองช่องนะครับผมไมค์หนึ่งไมค์สองนะฮะและข้างๆกันก็จะมี line in นะครับเอาสำหรับพวกเอาสายเข้านะครับเป็น line input นะครับข้างๆกันอีกก็จะเป็นใส่พวก micro เอส ดี card นะครับแล้วก็ ติดติดกันก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับผมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้อะแดปเตอร์ในการชาร์จนะครับนะใช้อะแดปเตอร์ สิบห้า โวลต์นะครับผมเป็น ดี ซี ครับ อันนี้จะเป็นไฟบอกสถานะในการชาร์จนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อ่าเรามาดูตรงส่วน ปุ่มกันนะครับผมปุ่มเยอะแยะนะฮะ ตรงนี้เป็น repeat นะครับ ก็คือวนเพลงซ้ำนะครับ ตรงนี้เป็น microphone priority นะครับผม ถ้าเกิดว่าใช้ในงานอีเวนต์นะฮะ เปิดเพลงไปด้วยนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ อ่า มันจะขึ้น microphone priority อ่า
Microphone priority open.
P on นะครับผม นั่นก็คือเวลาเราเปิดเพลงแล้วก็พูดไมค์เนี่ย เพลงมันจะดับลงนะครับ จะ drop ลงนะครับผม แต่ถ้าอยากจะร้องคาราโอเกะให้กดอีกทีนึงให้เป็น
Microphone priority close.
P off นะครับผม อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ส่วนปุ่มข้างล่างนะครับ ปุ่มโหมดนะฮะ อันนี้จะเป็นปุ่มสำหรับเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับผม เป็นฟังก์ชันอ่า
Red line in.
เอฟ เอ็ม Line นะครับ อ่า แล้วก็วนไปเป็น bluetooth นะครับผม
Bluetooth mode.
นะฮะ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ปุ่มด้วยกัน Mega Bass นะครับ อันนี้คือเพิ่มเสียงเบสนะครับ ถ้าใครอยากได้เสียงเบสเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ให้กดปุ่มนี้ อ่า ก็จะขึ้นเป็น N on นะครับผม นะครับ อันนี้ปุ่ม Light ก็คือเปลี่ยนแสงไฟนะครับ ตรงกลางนะครับเป็น volume อ่าสำหรับ เร่งเสียงเพลงนะครับผมนะฮะ เนี่ยครับ เร่งเสียงเพลง max สุดได้ระดับอยู่ที่ สามสิบสอง นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ด้านขวานะฮะ ตรงนี้จะเป็น อี คิว นะฮะ ก็สามารถปรับเป็นล็อก อ่า นะครับ ป๊อปนะครับ เป็นป๊อป เป็นล็อก เป็นแจ๊สนะครับผม แล้วก็คลาสสิกนะครับผม แล้วก็แฟตนะครับ อ่า อย่างนี้เป็นต้น อ่า ปุ่มต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Play Pause นะครับผม อันนี้เมนูนะครับ เมนูนี้ปรับอะไรนะฮะ ก็คือ มัน อ่า ตัวนี้คือ T นะฮะ T คือเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลมของเพลงนะครับผม กดเข้าไปให้ขึ้นรูป T ก่อน แล้วก็หมุน volume นะครับ ก็ได้สูงสุด เก้า นะครับ อ่า แล้วก็ลดสุดลบเก้านะครับผม นะครับ กดอีกทีเป็น B คือเบสนะครับผม เบสคือเพิ่มเสียงเบส ลดเสียงเบสนะครับ แล้วก็ เอ็น ยู อ่า เอ็น ยู นี่คือเสียงของ volume ไมค์นะครับผม ต่อมา อี ซี นะฮะ อี ซี คือ Echo นะครับ เสียง Echo นะครับ ได้สูงสุด สิบหก นะครับ อ่า แล้วก็กดอีกทีนะฮะ เอ็น ที เอ็น ที นี่ก็คือเสียงแหลมของไมค์นะครับผม นะครับ สามารถปรับได้ถึงระดับ เก้า นะครับ แล้วก็ เอ็น บี คือเสียงของเสียงไมค์เบสนะครับ ได้ระดับ เก้า เหมือนกันนะครับ อ่า หมดแล้ว U เนี่ยคือปรับเสียงของเพลงนะครับผม นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีไมโครโฟนมาให้หนึ่งตัวด้วยกันนะครับผมนะเป็นย่าน ยู เอช เอฟ นะครับ เสียงก็ดีเลยทีเดียวนะครับ สามารถร้องเพลงได้ด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากจะเพิ่มก็เสียบที่ช่องไมค์ได้นะครับ อ่า มีช่องเสียบไมค์เพิ่มสองช่องนะฮะ ลูกค้าสามารถเอาไมค์อื่นมาเสียบได้ด้วยนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองเสียงเพลงกันดีกว่านะครับ ว่า อ่าลูกค้าจะชอบกันหรือเปล่านะครับผมนะฮะ โอเคครับผม
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะ กว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อน และเวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อน แล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อน และนี่คือธาตุทองซาว
อ้าว เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Gxl หกห้าหนึ่งศูนย์ พี นะครับผมนะครับ และนี่คือไมค์ลอยของชุดเขานะครับผม <coughs> จะเป็นไมค์ลอยย่าน UHF นะครับ มีแถมมาให้ หนึ่ง ตัวกับในกล่องนี้นะครับ แล้วก็จะมีรีโมทคอนโทรลให้ด้วยนะฮะหนึ่งตัวนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ เราขายอยู่แค่เพียง สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสั่งซื้อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ แล้วก็ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า นะครับผม ลูกค้าท่านใดอยากจะแอดไลน์นะครับไลน์สำหรับ ไลน์ Office emart นะครับ <coughs> ก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ อ่า ไลน์ ไอ ดี นะครับผม มีแอดนำหน้านะครับ แล้วก็ E M A R T นะครับ อ่านว่า emart นะครับ แอด emart นะครับผม นะครับ อ่า คลิกเข้าไปแล้วก็จะเจอชื่อร้าน emart นะครับ อ่า ลูกค้าสามารถสั่งทางนี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะครับ เพราะว่าช่องของเรานะฮะก็จะมีสินค้าใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับ แล้วก็จะรีวิวก่อนคนอื่นนะครับผมอย่าลืมติดตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ